มันจะมีอาการเหม่อครับเหม่อลอย ไม่ถึงหนึ่งนาทีครับ จะไม่รู้ตัวเลย มันจะ
อืม
ชักเกร็งมาเลย เป็นบ่อย แบบว่าถ้าเครียด ถ้าแบบอากาศหนาวไม่สบายเงี้ย
อืม
ร้อนๆจัดๆเงี้ยครับ มันก็จะมันก็จะเป็นบ่อย มีทำกับข้าวในครัวเนี่ยครับ อยู่ดีๆมันก็เหม่อขึ้นมา แล้วก็ไม่ได้สติครับ รู้ตัวอีกทีก็คือหน้านี่แบบเป็นแผลไปเลยครับ
อือฮึ
เป็นรอยไหม้ไปเลย
นะคะ
อันนี้คือหนักสุด
นะคะ
พอมันมีอาการเหม่อๆมาบ่อยๆอย่างนี้แบบเครียดแล้วมันก็แบบไม่อยากจะทำอะไร
ค่ะ
ไม่อยากอยู่เลยครับ
อืมถึงขนาดนั้นเลย
คิดอยู่ใช่เพราะแบบมันมันเป็นมันเป็นบ่อยไง เราก็แบบไม่อยากอยู่แบบเป็นภาระคนอื่นเขาอะไรแบบเนี้ยครับ
อืม
พิมพ์ในเน็ตครับ แล้วก็เจอกับไอ้ตัวเนี้ยครับ กินไปประมาณสิบซองเองครับ ก็คือหายไปเลยอยู่ดีก็หายไปเลย ดีกว่าเมื่อก่อนคือเรายังสามารถทำกิจวัตรประจำวันช่วยนู่นช่วยนี่ได้ครับ
อ่าฮะสวัสดีค่ะชิวจากบริษัท Balance Brand ค่ะวันนี้นะคะชิวอยู่ย่านพันท้ายนรสิงห์ค่ะและวันนี้นะคะจะมาสัมภาษณ์ลูกค้านะคะที่มีอาการของโรคลมชักค่ะใครนะคะที่กำลังหาข้อมูลเกี่ยวกับโรคลมชักนะคะหยุดฟังคลิปนี้ก่อนเลยนะคะเพราะว่าคลิปนี้นะคะอาจจะเป็นทางออกให้กับคุณก็ได้เดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์ลูกค้ากันค่ะว่ามีเรื่องราวอะไรบ้างนะคะของโรคลมชักแล้วก็อัปเดตอาการกันว่าตอนนี้อาการดีขึ้นอย่างไรบ้างแล้วนะคะเมื่อทานตัว Balance E นะคะเดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์ลูกค้ากันเลยค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวช่วยแนะนำตัวหน่อยนะคะว่าชื่ออะไรอายุเท่าไหร่ตอนนี้ทำอาชีพอะไรอยู่คะ
ชื่อณัฐรัตน์ครับ รอดสายป่าครับ อายุ สามสิบสาม ปีครับ
ค่ะ
ตอนนี้เป็นพนักงานโรงงานครับ
ค่ะชื่อเล่นชื่ออะไรคะชื่อจะได้เรียกถูก
ชื่อมาร์คครับ
อ่าพี่มาร์คถามหน่อยค่ะว่าอาการลมชักของเราเนี่ยมันเกิดขึ้นมานานหรือยังอะ
เคยเป็นมาตั้งแต่เก้าขวบครับ แล้วก็รักษา
อือฮึ
รักษาด้วย รักษาหมออยู่
อือฮึ
กินยาหมออยู่ครับ
ค่ะให้พี่มาร์คช่วยเล่าให้ฟังว่าก่อนที่อาการมันจะเกิดขึ้นน่ะมันจะเป็นยังไงบ้างอะ
มันจะมีอาการเหม่อครับ เหม่อ เหม่อลอยแป๊บหนึ่งครับ
อือฮึ อือฮึ
ไม่ถึงหนึ่งนาทีครับ ประมาณ แล้วก็จะไม่รู้ตัวเลย มันจะ
อืม
ชักเกร็งมาเลย
อือฮึ
คนรอบข้างจะบอกว่าจะชักเกร็งครับ แต่เราก็ไม่รู้ว่าเป็นยังไง
อือฮึ เป็นบ่อยไหมคะพี่มาร์คอาการ
เป็นบ่อย แบบว่าถ้าเครียดแล้วก็ไม่สบายอย่างเงี้ยครับ ถ้าแบบอากาศหนาวไม่สบายอย่างเงี้ยร้อนๆจัดๆเงี้ยครับ
อืม อืม
มันก็จะ มันก็จะเป็นบ่อย
คืออากาศมีผลต่ออาการของเราความเครียดมีผลต่ออาการของเราแล้วมันส่งผลกระทบต่อการใช้ชีวิตประจำประจำวันไหมพี่มาร์ค
ใช่ ใช่ มีบ้างครับ เพราะว่าบางทีแบบพอมันมีอาการเหม่อๆมาบ่อยๆอย่างงี้แบบเราก็เครียดอะครับ มันเครียดแล้วมันก็แบบไม่อยากจะทำอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม ค่ะ อืมพี่มาร์คมีเหตุการณ์อะไรที่มันแบบแรงๆนะคะเกี่ยวกับโรคลมชักที่เคยเกิดขึ้นกับตัวเอง
มีทำกับข้าวในครัวเนี่ยครับ แล้วอยู่ดีๆมันก็เหม่อขึ้นมาแล้วก็ไม่ได้สติครับ
อืม อือฮึ
รู้ตัวอีกทีก็คือหน้านี่แบบเป็นแผลไปเลยครับ
อือฮึนะคะ
เป็นรอยไหม้ไปเลย
อืมนะ
อันนี้คือหนักสุด
หนักสุดนะคะแล้วมีคนคอยดูแลแบบอยู่รอบตัวไหมคะพี่มาร์คเพราะว่าอาการโรคลมชักเนี่ยอย่างที่บอกว่ามันจะเกิดขึ้นมาตอนไหนก็ไม่รู้
ก็อยู่กับกับแม่ครับ แต่ว่าบางทีแม่ก็
อืม
ไปข้างนอกครับไปช่วยงานเขาอะไรเงี้ยครับ
อือฮึ อือฮึค่ะแล้วพี่มาร์คแต่แต่ว่ามีการไปไปหาคุณหมอไปตรวจเช็คอะไรอย่างนี้อยู่เสมอใช่ไหมคะ
มีครับหมอหมอนัดอยู่ทุกๆสี่เดือนมั่งห้าเดือนมั่งครับก็จะไปตรวจเช็คตลอด
อืม ค่ะ ค่ะแล้วต้องทานยาเยอะไหมคะพี่มาร์ค
ก็ให้กินแบบสี่เวลาเลยครับ
อืม
เช้ากลางวันเย็นก่อนนอนครับ
ค่ะแล้วมันทำทำให้เราดีขึ้นบ้างไหมคะ
มันก็ดีดีบ้างไม่ดีบ้างครับ มันอยู่ที่แบบว่าอาการของเราด้วยแบบว่าสิ่งแวดล้อมรอบข้างครับแบบว่าถ้าเราไม่เครียดไม่ไปไม่อดนอนเองครับ
อืม ค่ะอ๋อ
มันก็มีส่วน
ถามพี่มาร์คหน่อยว่าตอนที่เรายังไม่เจอกับตัว Balance E เนี่ยสภาพจิตใจเราเป็นยังไงบ้าง
มันก็เครียดๆนะครับ อยากอยากจะแบบว่าไม่อยากอยู่เลยอะครับ
อืมถึงขนาดนั้นเลย
คิดอยู่ใช่เพราะแบบมันมันเป็นมันเป็นบ่อยไงเราก็แบบไม่อยากอยู่แบบเป็นภาระคนอื่นเขาอะไรแบบเนี้ยครับ
อื มทีนี้พี่มาร์คค่ะมันถึงจุดไหนที่เราต้องหาอาหารเสริมมาทานเสริมแหละ
ก็มีภาระครับแล้วก็แบบเป็นห่วงแม่ด้วยครับเพราะว่าแม่ก็เลี้ยงมาเลี้ยงเรามาครับเพราะผมอยู่กับแม่ตั้งแต่เล็กไง
อือหือ อืม อือหือ
ผมก็เลย search ดูเมื่อตอนต้นปีครับผมลอง
ค่ะ
search ดูในเน็ตยารักษาอาการโรคลมชักนะครับพิมพ์ในเน็ตครับแล้วก็เจอกับไอ้ตัวเนี้ยครับ
ค่ะ เจอหลายแบรนด์ไหมคะหรือว่าเจอที่ตัว Balance E เลย
เจอตัวนี้ตัวเดียวครับที่เข้าไปแล้วก็เลยลอง
อืม อ่า
search เข้าไปไปดูครับ
ค่ะอ่า
แล้วก็เลยลองสั่ง
แล้วตัดสินใจนานไหมคะกว่ากว่าที่จะสั่งหรือว่าเจอวันนั้นแล้วสั่งเลย
เจอวันนั้นแล้วผมก็เข้าไปอ่านในคอมเมนต์นะครับ
อือหือ
พอเข้าไปอ่านในคอมเมนต์เสร็จไปขอเขาเพิ่มเพื่อนเพิ่มเพื่อนในไลน์ครับแล้วเขาก็ส่งส่งมาให้ดูให้ดูครับแล้วผมผมก็เลยลองสั่งมาหนึ่งกล่องครับ
อืม อ่า อือหือ ค่ะ อืม นะคะถามพี่มานิดนึงว่าเมื่อก่อนเราเราเชื่อในอาหารเสริมไหมเราคิดว่ามันจะช่วยเราได้จริงๆไหม
ไม่เคยครับไม่ไม่เคยกินเลยเพิ่งจะลอง
เออ ค่ะช่วงแรกสั่งลองกี่กล่องก่อนคะ
กล่องเดียวครับ
กล่องเดียวนะเพราะว่าตอนนั้นเรายังไม่มั่นใจเนอะว่าจะช่วยเราได้นะแล้วช่วงแรกทานวันละกี่ซองคะ
ใช่ วันละซองครับก่อนนอน
นะคะประมาณกี่กี่วันคะที่พี่มารู้สึกว่าอาการดีขึ้นร่างกายเรารู้สึกว่าดีขึ้น
กินไป ประมาณสิบซองเองครับแล้ว มันก็หายไป
อืมหายไปก็คือจากปกติที่มันจะเป็น
เมื่อเมอ
เมอเมอ
ก็คือหายไปเลยอยู่ดีก็หายไปเลย
อ่าฮะ
แล้วผมก็เลยหยุดไปนึกว่ามันจะหายแล้วมันก็กลับมามีอาการอีกเมื่อตอนเดือนสิงหา
อืมอืม อืม
ต้องต้นต้นเดือนสิงหาครับยาวเลย
ค่ะ ค่ะก็เลยก็เลย
ก็เลยกลับมากินอีกก็เลยสั่งต่อ
อ่า ค่ะเออทุกวันนี้ก็ยังทานตัว Balance E อยู่นะคะ
ใช่
แล้วอาการลมชักเนี่ยหลังจากที่เราทานตัว Balance E ยังยังมีอยู่ไหมคะพี่มาร์ค
มันก็มีแต่ว่ามันแบบเป็นแค่เม่อเม่อแล้วมันก็หายมันไม่เหมือนแบบว่าเมื่อก่อนที่ว่าพอเหม่อแล้วมันจะหมดสติชักเกร็งแต่ว่านี้คือแค่เหม่อไม่ถึงหนึ่งนาทีไม่
อืม ค่ะ ค่ะ
แล้วมันก็จะหายไปเองเหมือนแบบว่าก็คือดีกว่าเมื่อก่อนคือเรายังสามารถทำกิจวัตรประจำวันช่วยนู่นช่วยนี่ได้ครับ
อ่า อ่าฮะ แล้วเรายังเราเรายังไปหาหมออยู่ไหมคะพี่มาร์ค
ไปไปครับ
ก็ไปก็คือควบคู่กันด้วยกับทานตัว
ใช่
Balance E ด้วย
ใช่ครับ
นะคะก็คือเอาอย่างนี้ดีกว่าอยากให้พี่มาร์คนะคะมีอะไรอยากจะบอกเกี่ยวกับคนที่เขามีอาการของโรคลมชักเผื่อเขาหาข้อมูลแบบพี่มาร์คในวันนั้นเลยวันนี้พี่มาร์คมีอะไรอยากจะบอกกับเขาไหมคะ
ก็ให้ลองใช้อาหารเสริมตัวนี้ดูครับเพราะว่าอย่างน้อยผมก็ว่าช่วยได้ครับช่วยลดอาการเครียดของเรา
อืม
แล้วก็พยายามครับอย่าอย่าอดนอน
อือฮึ
ต้องนอนให้ครบแปดชั่วโมงครับเพื่อไม่ให้เครียดแล้วก็ไม่ให้เกิดอาการนะครับ
ถามอีกนิดนึงว่าทานแล้วนอนหลับดีไหมคะตัว Balance E
หลับดีครับแต่ว่าผมผมเป็นคนที่ว่าเมื่อก่อนนอนดึกไง
อืม
พอเดี๋ยวนี้มาเริ่มปรับนอน
ค่ะ
สี่ทุ่มมันจะตื่นไว ตื่นประมาณตีห้าเงี้ยจะรู้สึกตัวตื่นแหละจากเมื่อก่อนจะตื่นเจ็ดโมงแปดโมงเงี้ยครับมันจะตื่นไว
อืม อือฮึ ค่ะ ค่ะ อืมนะคะ ราคาแพงมากไหมคะเมื่อเทียบกับผลลัพธ์ที่เราได้
ก็ไม่แพงนะครับก็ถือว่าโอเคอยู่ครับราคา
อือฮึ
เพราะมันกินได้สามสิบวันต่อซองต่อต่อกล่องครับ
นะคะ เต็มสิบคะแนนให้ Balance E กี่คะแนนดี
ให้สิบเลยครับ
เออ นะคะ ก็ขอบคุณมากเลยนะคะที่วันนี้มาเป็นวิทยาทานนะ มาบอกเล่าเรื่องราวให้เราฟังนะ ก็วันนี้ทางบริษัท Balance Brand นะ ก็เอา Balance E นะคะ มามอบให้พี่มาอีก สาม กระปุกเลยนะคะ เพื่อเป็นการ
ขอบคุณครับ
ดูแลสุขภาพนะคะ ต่อไปนานๆเลยนะคะ ใครนะคะที่มีอาการของโรคลมชัก หรือว่าคนรอบตัวคุณนะคะ คนที่คุณรักนะคะ มีอาการของโรคลมชักนะคะ บอกได้เลยนะคะว่าอาการของโรคนี้นะคะ อันตรายมากๆเลยนะคะ เพราะว่ามันจะเกิดขึ้นตอนไหนก็ไม่รู้ สามารถสั่งซื้อ Balance E นะคะ ได้ที่ตัวแทนทั่วประเทศเลยนะคะ เพราะว่าสารสกัดของ Balance E นะคะนำเข้าจากประเทศเกาหลีค่ะ ฝากไว้หนึ่งข้อคิดนะคะ ต้นทุนของการดูแลสุขภาพ มักถูกกว่าต้นทุนของการรักษาเสมอค่ะ เคสหน้านะคะ ชิวจะไปที่จังหวัดไหน จะมีเรื่องราวดีๆของลูกค้าท่านไหนนะคะ มาเล่าให้ฟัง อย่าลืมติดตามชมได้ที่ Balance Brand ทุกช่องทางทุกแพลตฟอร์มเลยนะคะ และถ้าคุณคิดว่าคลิปนี้นะคะมีประโยชน์นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์นะคะ ให้กับเพื่อน หรือว่ากดคอมเมนต์ กด Subscribe ให้เราด้วยนะคะ วันนี้ชิวพี่มาร์คและ Balance E ขอตัวลาไปก่อน สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ครับ